ชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับดวงชะตาของท่านในเดือน มิถุนายนสองห้าหกเจ็ด นะครับเดือนที่ นะดาวย้ายออกจากลัคนาราศีเออลัคนาราศี เออเรือนปัตตนิของท่านนะครับ ย้ายออกไปอยู่ในเรือนมรณะก็ยังคงมีดาวดาวไรดาว พฤหัสกับดาวมนุษยูที่ยังคงอยู่นอกนั้นอาทิตย์ ศุกร์พุธเนี่ยทยอยย้ายออกหมดแล้ว นะฮะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนลัคนาของท่านก็คือดาวอังคาร ก็ย้ายก่อนเพื่อนเลยย้ายในวันที่สองมิถุนายนย้ายไปเข้าตำแหน่งเกษตราธิบดี แต่เป็นเจ้าแต่ไปอยู่ในเรือนอาริของชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงที่ผ่านมาจนถึงช่วงนี้มองอะไรก็ไม่ค่อยได้อย่างใจนะจุกจิกหงุดหงิดกับสิ่งรอบข้างรอบตัวไปหมด ใช้จ่ายสิ้นเปลืองหงุดหงิดเรื่องเงิน control รายรับรายจ่ายไม่ค่อยได้ นะครับทีนี้พอมาเข้าเดือนแต่ว่าการเงินก็ยังไปได้อยู่แหละทีนี้พอมาเข้าเดือนมิถุนายน นะครับต้องบอกว่าวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ามิถุนายน ดวงการงานจะเริ่มขยับดีขึ้น ติดต่อธุระป่าปังใดๆลูกค้าก็จะคุยกันได้ดีขึ้นก่อนหน้านี้บางทีสรุปจะสรุปสรุปกันแล้วก็แคนเซิลซะเฉยๆอย่างนั้นก็มี นะครับหรือบางคนก็คุยอะไรกับเราไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วก็ลืมไปเฉยๆก็มี นะแต่ว่าเนี่ยพอเข้าเดือนมิถุนายนหนึ่งถึงห้าการงานน่าจะมีการขยับดียิ่งขึ้นนะครับ หกถึงสิบ มีความปลอดโปร่งยิ่งขึ้น ใครที่จุกจิกกับแฟนหรือคนรักในช่วงที่ผ่านมาน่าจะคุยกันได้ดีขึ้นในช่วงวันที่หกถึงสิบ มิถุนายน สิบเอ็ดจนถึงสิบห้านะครับช่วงนี้ก็ยังมีความจุกจิกและขุ่นมัว นะมองอะไรไม่ค่อยได้อย่างใจคนพิจิกมันเป็นคนแบบนี้แหละ นะครับมักจะคาดหวังอะไรสูงกว่าความเป็นจริงเสมอพอไม่ได้อย่างหวังก็จะจุกจิกแล้วก็หงุดหงิดตะบึงตะบอนขึ้นมาหารู้ไหมว่าจริงๆแล้วบางอย่างเราก็คาดหวังอะไรที่มันสุดโต่งไปนิดนึง นะครับแล้วก็ สิบหกถึงยี่สิบ แฮปปี้สบายใจขึ้นปลอดโปร่งขึ้นแยะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ช่วงนั้นการงานก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดี จะมีคนคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือ หรือแนะนำช่องทางต่างๆที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีมิถุน เอาเป็นว่าปลอดโปร่งขึ้นแน่ๆแล้วก็ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบ ช่วงนั้นงานยังดีต่อเนื่องแต่ว่าขับรถขับราให้ระมัดระวังนิดหนึ่ง ระวังจะมีปัญหาเรื่องรถเรื่องรารถเสียหรือว่ามีการซ่อมรถซ่อมราอะไรก็มีความเป็นไปได้นะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะที่ผมได้เกริ่นให้ฟังว่าดาวขยับย้ายเนี่ย เอ่อไล่เรียงให้ฟังแบบนี้หนึ่งในนั้นแน่นอนคือดาวพุธย้ายตั้งแต่สิบมิยอนะครับไปอยู่ในเรือนมรณะ ถัดไปก็เป็นดาวศุกร์ย้ายสิบสี่มิยอแล้วก็ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่สิบห้ามิยอ นะครับ อยู่ในช่วงเรนใกล้ๆกันตรงนี้แต่ไปอยู่ในเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีพิจิกก็ทำให้นะครับเราอาจจะต้องแก้ไขปัญหาในเรื่องงงเรื่องงานเยอะหน่อย นะครับแล้วก็จุกจิกใจกับเรื่องความรักอยู่เหมือนกันนะนี่คือสิ่งที่อยากจะอธิบายให้ฟังให้เข้าใจ แล้วก็การใช้จ่ายเงินคือพิจิกเนี่ย ผมบอกเลยว่าช่วงที่ผ่านมาคุณเนี่ยจุกจิกเรื่องเงินเรื่องทองไม่น้อย นอกจาก control เรื่องของรายจ่ายไม่ได้แล้วรู้สึกรายรับตัวเองไม่ค่อยแน่นอนนี่คือปัญหาที่ที่ชาวพิจิกนั้น ไม่ค่อย happy อยู่แต่ผมดูตรงเนี้ยดูจากดาวหลายๆดวงแล้วผมเชื่อว่า เอ่อ การเงินคุณจะขยับดีขึ้นคุณเริ่มที่จะ control รายรับรายจ่ายได้ดียิ่งขึ้น มีความรู้สึก happy ขึ้นปลอดโปร่งขึ้น มันมันต้องดีขึ้นอยู่แล้วล่ะเพราะว่าดาวในภาพรวมๆถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องความรักนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกก่อนหน้านี้ความรักก็ เอ่อไม่ค่อยเป็นไปอย่างใจนะครับเดือนมิถุนายนเนี่ยใครที่มีปัญหาขัดแย้งขัดใจกับคนรักน่าจะมีการพูดคุยกันดียิ่งขึ้น พูดคุยอะไรไปในแนวในแนวทางเดียวกันมากยิ่งขึ้นเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะผมเชื่อมั่นอย่างนั้นสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนมิถุนายนตรงนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะอธิบายให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้ฟังนะครับ คือก่อนหน้านี้ดาวเกตเนี่ยมันไปอยู่กับดาวเสาร์ในเรือนพันธุ นะ ซึ่งหมายถึงบ้านช่องยวดยานพาหนะทีนี้ดาวเกตมันฉากออกมาเหลือดาวเสาร์ดวงเดียว ผมดูแล้วคุณอาจจะมีความรู้สึกจุกจิกใจเกี่ยวกับญาติพี่น้องเหมือนกัน หรือญาติพี่น้องนำเรื่องจุกจิกใจมาให้เรื่องพึ่งพาอาศัยกันและเรามีความรู้สึกไม่ค่อย happy ที่จะต้องไปเกื้อกูลหรือช่วยเหลืออะไรต่างๆก็ทำให้หงุดหงิดใจอยู่ไม่น้อยบอกให้เลยนะช่วงกลางๆเดือน มิถุนายนแต่ทั้งหมดแล้วหักลบกลบหนี้กันแล้วผมก็ว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดีอยู่เหมือนกันสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างน้อยการเงินการทองน่าจะขยับดีขึ้นนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกสังเกตตัวเองดูที่ผ่านมาเราจุกจิกกับเรื่องเงินเรื่องทองมากอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน นะครับก็สุดท้ายนี้ซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดีแล้วก็อย่าลืมนะครับดาวเจ้าตัวไปอยู่ในเรือนอาริแต่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในแง่ที่ดีคือเรามีความรู้สึกขยันอยากจะทำโน่นทำนี่มากยิ่งขึ้นแต่ข้อควรระวังก็คือพยายามอย่าไปสร้างศัตรูนะครับไม่ว่าศัตรูในที่ทำงานหรือว่าศัตรูทั่วๆไปพยายามอย่ามีปากมีเสียงอะไรกับใครแหละเออเอาเท่านี้แหละง่ายๆนะเพราะว่าเสาเองก็ไปโยกกับอังคารอยู่นะครับก็อธิบายให้ชาวลัคนาราศีพิจิกฟังไว้ เท่านี้ขอให้โชคดีสวัสดีครับ